วันนี้นะครับพี่หมีจะพาทำขนมโบราณที่เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้ของพี่หมีสุดๆกับขนมถังแตกครับเดี๋ยวนี้หากินยากมากเลยครับไปที่ไหนก็ไม่ค่อยมีขายพี่หมีก็เลยมาแจกสูตรทำเองซะเลยครับสูตรนี้นะใช้กระทะใบเดียวก็ทำได้ครับมาเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลย เดี๋ยวเรามาทำยีสต์กันก่อนเลยครับนำน้ำตาลทรายนะครับเทใส่ถ้วยน้ำอุ่นค่อยๆคนจนน้ำตาลละลายนะครับใส่ผงยีสต์หวานครับคนให้เข้ากันนะครับแล้วพักไว้สักห้านาทีจนยีสต์เนี่ยขึ้นฟูและเตรียมพักไว้ได้เลยครับแต่ถ้ายีสต์ไม่ขึ้นฟูเนี่ยก็คือใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปทำตัวแป้งถังแตกกันเลยครับเตรียมชามผสมครับใส่แป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับผงใบเตยน้ำตาลทรายผงฟู เกลือเสร็จแล้วนะครับเราก็จะคนผสมให้เข้ากันและตามด้วยน้ำเปล่าครับจากนั้นเราก็จะคนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ไข่ไก่ ใส่กลิ่นใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมอีกทีครับและใส่สีผสมอาหารสีเขียวใส่ยีสต์คนผสมไปด้วยนะจากนั้นนะครับค่อยๆเทหัวกะทิลงไประหว่างเทหัวกะทินะครับเราจะค่อยๆคนผสมไปด้วยนะคนจนเนื้อแป้งเนี่ยเนียนแบบนี้เลยครับพอคนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะให้แป้งถังแตกเนี่ยขึ้นฟูประมาณสักสามชั่วโมงครับไปเดี๋ยวเราไปทำตัวซอสมะพร้าวลาวาไว้รอเลยครับใส่หัวกะทิน้ำมะพร้าวหอมน้ำตาลทรายแป้งกวนไส้ค่อยๆคนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายนะครับเราจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะตั้งไฟกลางค่อนอ่อนนะใส่เนยเค็มลงไปแล้วคนผสมให้เนยละลายเลยนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะพักเตรียมไว้ได้เลยเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับตอนนี้แป้งถังแตกของเราก็พักไว้ครบสามชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะนำแป้งถังแตกของเราเนี่ยมาคนจนฟองด้านบนเนี่ยหายหมดนะครับเดี๋ยวจะไปตั้งกระทะกันเลยครับวันนี้พี่หมีจะใช้กระทะสี่หลุมนะทาน้ำมันบางๆที่ตัวกระทะนะครับพอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับเราก็จะตักแป้งถังแตกของเราเนี่ยใส่โดยเริ่มจากขอบกระทะนะใส่ให้ครบทุกหลุมเลยครับแล้วค่อยๆกลิ้งกระทะเล็กน้อยนะเพื่อให้แป้งถังแตกนะครับติดขอบเป็นเบ้าแบบนี้นะจากนั้นเนี่ยเราก็จะปิดฝาครับรอประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีพอขอบแป้งเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วนะครับเราก็จะตักไส้มะพร้าวลาวานะครับใส่ลงไปได้เลยเดี๋ยวเราจะใส่ท็อปปิ้งกันสักหน่อยนะครับใส่มะพร้าวอ่อนและมะพร้าวคั่วครับโรยงาดำงาขาวนี่ครับพอขอบแป้งเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนก็ตกแต่งด้วยใบเตยได้เลยครับได้แล้วครับขนมถังแตกใบเตยมะพร้าวลาวาแป้งนุ่มหอมใบเตยไส้มะพร้าวลาวาเยิ้มๆหอมอร่อยมากครับใครอยากลองทำขนมถังแตกง่ายๆแบบนี้จดสูตรไปได้เลยครับ